สวัสดีครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการทำหน้าบูดๆเบี้ยวๆนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็อย่างที่พวกเกมเมอร์หรือยูทูบเบอร์พวกฝรั่งหรือคนไทยเกมเมอร์อะไรต่างๆเขาชอบทำกันนะครับ ก็จะทำในโปรแกรม Premiere Pro นะครับ จะทำยังไงไปดูกันเลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับได้รับคำถามเข้ามากันเยอะมากนะครับ เกี่ยวกับการทำหน้าบูดๆเบี้ยวๆอย่างนี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นสายเกมเมอร์นะครับที่เขาทำทำกันเนี่ยจะเยอะมาก แล้วก็อาจจะเป็นพวกยูทูบเบอร์ก็เอาไปเล่นได้ หรืออาจจะเป็นพวกฝรั่งที่เขาทำคลิปยูทูบเบอร์อะไรกันเขาก็จะเอาเอฟเฟกต์พวกนี้ไปใช้กัน ไปแกล้งไปทำมีมทำอะไรกันก็เยอะแยะมากนะครับสำหรับการทำหน้าเบี้ยวๆเนี่ยนะก็สำหรับวิธีทำนะครับไม่ยากเลยนะครับไปลองดูวิธีทำกันเลยครับมาที่โปรแกรม Premiere Pro ของเรานะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะทำให้เป็นคลิปตัวอย่างแล้วกันนะครับก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการจะทำในช่วงไหนสมมุติเนี่ยเพื่อนๆตัดคลิปอยู่เนี่ยแล้วช่วงเนี้ยอยากจะเล่นเอฟเฟกต์หน้าเบี้ยวขึ้นมาเนี่ยเพื่อนๆก็ตัดคลิปไปอย่างนี้เลยนะกดเอาเส้น playhead มาวางไว้เนี่ยแล้วก็กด Ctrl K เลยนะแล้วก็ตัดเป็นช่วงเท่าที่เราจะทำเนี่ยแหละแล้วอาจจะเอฟเฟกต์พวกนี้จริงๆเขาอาจจะขึ้นกันแบบวิสองวิเองนะอาจจะไม่เยอะเพื่อนๆก็เล่นไปอ่ะประมาณนี้เราก็กด Ctrl K ตัดคือเราจะเอาแค่ช่วงนี้นะอ่ะแค่ก้อนนี้เองไม่กี่วิเองเนี่ยวิวินิดนึงอ่ะก็ลากไว้ที่เดิมก้อนนี้นะก็ให้เพื่อนๆมาที่ Effect นะครับแล้วก็มาที่ Video Effect นะครับแล้วก็มาที่ Distort นะครับแล้วก็มันจะมี Effect คำนี้นะครับเนี่ยคำนี้อ่านว่าอะไรสักอย่างนะเอาคำนี้นะเพื่อนๆคำนี้นะลาก Effect นี้มาใส่ในตัวที่เราตัดนะพอลากมาแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆมาที่ Effect Control นะครับแล้วก็มาที่ Radius ตรงนี้ครับเราเพื่อนๆก็เลื่อนไปเลยนะครับลองเลื่อนดู นี่ครับนี่ครับ ลองเลื่อนดูนี่ นี่ครับมันจะเริ่มเห็นผลจากจุดกลางนะครับก็คือมันตำแหน่งที่มันเริ่มมาเนี่ยมันจะเป็นตำแหน่งตรงกลางนะแล้วมันก็จะมีตำแหน่งให้เพื่อนๆเลื่อนเนี่ยอยู่บรรทัดล่างนะเพื่อนๆก็สามารถเลื่อนแกน x กับแกน y ได้ไปในตำแหน่งที่เราต้องการเล่นนะอ่ะอย่างอันเนี้ยก็จะเป็นแกนที่แบบซ้ายขวานะนะเพื่อนๆลองเลื่อนเนี่ยอย่างเงี้ยซ้ายขวาคือหน้าคนของเราเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหนเนี่ยเพื่อนๆก็เลื่อนไปนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นบนนะตรงตรงนี้ก็เห็นผลนิดนึงแล้วนะตรงปากนี่เดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นไปข้างบนเอาอย่างนี้เลยไหมฮ่าฮ่าก็อย่างที่เขาทำกันเลยนะเนี่ยเอฟเฟกต์ตัวนี้ฝรั่งเขาใช้กันเยอะมากนะครับเนี่ยครับแล้วก็ถ้าเกิด radius เนี่ยมันจะเป็นการขยายนะขยายให้วงเนี่ยมันใหญ่เราก็อาจจะเอาย่อแค่แค่เอาแค่ฮ่าฮ่าเอาแบบขำๆพอเนี่ยประมาณนี้แล้วก็เลื่อน นี่ แล้วก็ถ้าเกิดหน้าเราเนี่ยมีความเคลื่อนไหวนะเพื่อนๆสามารถทำ keyframe ให้มันได้นะแต่จริงๆระหว่างวินึงเนี่ยหรือสองวิที่เราเล่นเอฟเฟกต์เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะว่าหน้าเนี่ยมันจะเลื่อนไปได้เร็วขนาดไหนนะไอหน้าของคนเราเนี่ยใน คลิปที่เป็นหนึ่งวิหรือสองวิที่เราเล่นเนี่ยแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีหลายวิเนี่ยอาจจะเล่นเอฟเฟกต์นี้หลายวินะอันนี้ก็คือแล้วแต่นะสำหรับบางคนที่อยากจะเล่นเอฟเฟกต์นี้หลายวินะก็สามารถทำ keyframe ให้มันได้แต่ถ้าเกิดวิสองวิผมว่าไม่ต้องไปทำ keyframe มันหรอกเสียเวลานะเพราะว่าผมคิดว่าวิสองวิเนี่ยหน้าคนเราก็ไม่น่าจะเคลื่อนไหวเยอะนะแต่ถ้าเกิดมีหลายๆวิเนี่ยก็สามารถทำ keyframe ได้เดี๋ยวผมทำให้ดูนิดนึงแล้วกันก็สมมุติเป็นเคลื่อนไหวอ่ะเดี๋ยวผมไม่รู้นะว่าหน้าผมจะเคลื่อนไหวไปทางไหนนะแต่หน้าผมก็ไม่ค่อยเคลื่อนไหวเท่าไหร่นะอ่ะเดี๋ยวผมลองทำให้ดูแล้วกันอ่ะเพื่อนๆก็กดที่ตัวที่เราตัดมาเนี่ยแล้วก็มาที่ Effect Control ครับแล้วก็มากดตรงเนี้ย Toggle Animation ตรง Center of Sphere เนี่ย Center of Sphere นะกดไปกด Keyframe ไปนะมันก็จะได้ Keyframe มาเพื่อนๆก็ลากเส้นไปเนี่ยลากเส้น Playhead ไปเนี่ยหรือจะเอาเมาส์มาวางตรงเนี้ยแล้วก็ใช้ลูกกลิ้งกลิ้งเอานะตรงหน้า Preview เนี่ยกลิ้งไปมันก็จะลงไปหนึ่งเฟรมหนึ่งเฟรมเนี่ยลองเล่นดูเนี่ยว่าเอฟเฟกต์เราเนี่ยมันอยู่ตรงกลางหน้าของเราไหมถ้าเกิดไม่ตรงเนี่ยเพื่อนๆเลื่อนไปเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเลื่อนตำแหน่งนี้ได้เนี่ย เนี่ย แล้วก็เอาเมาส์มาวางนี้แล้วก็เลื่อนลูกกลิ้งลงแล้วก็จัดตำแหน่งใหม่อ่ะเหมือนกับ track ตามันอะตรงนี้นะแต่จริงๆผมว่าไม่ต้องไป track ตามันก็ได้นะแต่หน้าของผมเนี่ยหน้าตัวอย่างของผมเนี่ยมันแบบมันไม่เคลื่อนไหวอ่ะมันเลยไม่ได้เห็นภาพนะแต่ถ้าเกิดหน้าเพื่อนๆเนี่ยเคลื่อนไหวเนี่ยสามารถ keyframe ตรงนี้ได้เลยนะก็จะประมาณนี้นะครับคลิปนี้เป็นเอฟเฟกต์เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็มีคนถามเข้ามากันเยอะมากๆแล้วก็ถามมาบ่อยมากครับว่าไอการทำอย่างนี้ทำยังไงส่วนใหญ่เขาก็จะเอาวิดีโอลิงก์มาจากพวกเกมเมอร์ต่างๆนะหรืออาจจะเป็นพวก reaction ต่างๆนะที่เขาทำกันเนี่ยแล้วเขาก็มีลูกเล่นอย่างเงี้ยเราก็ cap มาให้ผมดูนะว่าทำยังไงก็จะขอตอบเป็นคลิปนี้ไปแล้วกันนะครับเพื่อนๆจะได้รู้กันทุกคนนะครับว่ามันทำยังไงได้บ้างจริงๆมันก็จะมีเอฟเฟกต์อีกตัวหนึ่งนะที่มันสามารถทำให้หน้าแบบบูดๆเบี้ยวๆอย่างเงี้ยได้นะเดี๋ยวผมไปลองดูก่อนนะว่ามันจะเป็นยังไงถ้าเกิดมันโอเคเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะมาทำอีกคลิปหนึ่งสอนเพื่อนๆทำประมาณนี้นะแต่มันจะไม่เหมือนซะทีเดียวแหละผมเดานะว่ามันจะออกมาอีกแบบหนึ่งแต่ผมว่ามันก็ฝรั่งเขาก็ใช้กันเยอะอยู่นะผมว่านะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครมีคำถามสงสัยตรงไหนเนี่ยคอมเมนต์มาคุยกับผมได้ครับแล้วก็ตอนนี้ผมมีกลุ่ม Facebook ของผมแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็ไปกดเข้ากลุ่มกันได้นะครับกลุ่มไว้พูดคุยเกี่ยวกับการตัดต่อนะครับก็มีอะไรไปคุยกันในกลุ่มก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ